สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ยามบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย 2 โมง บ่าย 2 โมงพอดี 14 นาฬิกา พ้อกันนี่ล่ะพี่น้อง มีออเดอร์เข้ามาเนาะ เฮาก็สิไปจัดส่งให้เต็มที่นี่พี่น้อง มีเครื่องดื่ม น้ำแข็ง เข้ามา ออเดอร์จากน้องแคท เพิ่นเลี้ยงช้างพี่น้องเอ้ย เขยหล่าครับ ไปส่งให้แบบบ่คิดเงินจักบาทเนาะ คิดแต่ค่าของ บ่คิดค่าย่าง พู้นแหละพี่น้อง เอ้า คือบ่เห็นช่าง ส่งผิดหม่องบ่น้อ คือบ่เห็นช่างเลย โอ้ ช่างเพิ่นเฮ็ดอยู่ทางลุ่ม นึกว่าส่งผิดหม่องแล้ว มื้อนี้ยังบ่มีแสงแดดเลยพี่น้อง มืดหมดมื้อเลย แต่ว่าฝนก็ตกแต่เช้าพู้นแหละ ตอนค่ำนี่บ่ได้ตก ตอนรอบบ่ายนี่ คันสิตกก็ค่ำพู้นบ่จักเลยบัดนี้ โอ้ เขาเจ้าพากันเฮ็ดกระได นี่เขาเจ้าเฮ็ดกระไดอยู่พี่น้อง ไปหาคนจ่ายเงินก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ให้เด้ ทางบ่ทัน ทางลุ่มนี่ต้องไปให้เจ้ก่อน
ย่ำไว้ซะ ตะปูสานย่ำไว้ซะ ใจตีนมันน่ะ มันเที่ยงแล้วก็ย่ำไว้ตีนมันน่ะ
โอ้ มาบัดนี้เพิ่นแอ้มแล้วพี่น้องนี่
โอ้ย เคยกินเลยครับ
ถ้าเรามันพูดได้ มันไปใส่ตามเอาน่ะ ฮะ เมื่อใส่ตู้เย็นไว้ เอา
ตู้เย็นในตะเขียวเด้อสนะ
ใส่เขียว
อยู่เทิง
ใส่เทิง
<laughs>
เกือบบ่ได้กินบ่ลุง <laughs> เกือบบ่ได้กิน
ให้เบิ่งแน่ ได้แล้วว่าสิ
หยิบตีนพุ้น หยิบนะ ตะปูสานหยิบตีนเขา
ปล่อยออกมาลูก
มันไม่แก้หน้า มันได้แล้ว
มา
มา พอได้แล้วนี่
พอได้แล้วนะ
ผมยังบ่แล้วนี่
โอ้
จำโลด โอ้ พ่อ
แม่นเพิ่นจังสิเทปูนบ่ น่าสิ บ่แล้วเพิ่นน่าสิอัน
เรียบร้อยนะก็เอาเมือที่เฮือนลุง
โอ้ ว่าแหกลายของอยู่พู้น
ยังบ่ได้กินเอ็มร้อยบ่
ได้ คันขายแล้วปันเคิ่งของข่อยมีหลาย
นั่นกระป๋องนั่นน่ะ
บ่ได้กิน บ่ได้กินเอ็มร้อยบ่ เอาบ่ได้กิน
มันเหยียบมันระเบิดเลย
ข่อยมีหลาย คันขายแล้วปันเคิ่งน่ะ
โอ้ย
มาเบิ่งแล้วมามันน่ะ
อันนั้นน่ะเตียงขายของน้ำนะข่อย
ของสตุ้ยนี่แฮงเบิ่งก่อนหมู่ ว้าย จะเป็นรอดมือแล้วได้เพิ่นนี่นะ
โอ้ย มื้อนี้ได้กินเอ็มร้อยนะไอ้กลมเนาะ คันไอ้กลมบ่ไปเอาเสาก็บ่ได้กิน
ไม่ครับ
น้ำก้อนมันสิหักตัวนี้นะ
เอาล้อมันแน่น
เหนียวเลย
ไอ้เอ้ย
ได้ไหมครับ
มึงบ่ได้กินนี่
ใส่อยู่แสดง
เนี่ย ตะไคร้ยังสิเอาดินมาถมอยู่ดอก
น้ำไหลเรายังบ่ได้เจาะ มันไหลโดดลาวอะ
ไหลยังบ่ทันฮอดยามเพิ่น
ยังบ่ทันได้ถึงคาวบ่
สั่งมันสิบ่แล่น
โอ้ สั่งได้สั่งเอาไปจนให้มันก็บ่ไหว มันก็บ่แล่นคือว่าแล้ว
บ่แล่นเฮ็ดได้เนาะ
เองแล้ว
เดี๋ยวผัวใหม่ เมียเจ้าผัวใหม่
เอาก็เอาแล้ว
คันเมีย คันบ่แล่นไปเมียเสียผัวใหม่
หากก็บ่แม่น บ่ได้ถมก็งามมื้อนั้น พอดีคือกันเด้นั่น คันบ่
เอาเนี่ยเขียงน่ะ ตัดเพียงโลด เพียงเอาโลด ไม่กินนี่ เดี๋ยว โอ้ย ช่างบ่ใช่จะดีมั้ย
เอาไปเคียง อย่าไปถิ่มไปไกลเลยติ จะเอาเขาใส่อีก
นี่เคียงนี่
ตัวนี้เขาสิใส่นะ เขาอาศัยว่าใส่เขาว่าบ่ถึงน่ะ โอ้ กูจับตัวนั้นมันคือเบาบ่นะ ตัวนี้มันคือหนักแท้น่ะ ตัวนี้คือเบาว่ะ
เฮ็ดคานบันไดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคานบันไดอยู่
กูว่าสิได้คันไดคันใหม่ บ่แม่นได้คันไดคันเก่า
โอ้ คันมันดีแท้ได๋เนี่ย ไม้
ถือว่าโอเคกว่านะ
อยากได้ไม้
ไคกว่าไม้ตัวเก่า ไคกว่าสิเฮ็ดใหม่
ก็บ่ปานใดแล้ว ก็ไปเฮ็ดแตกก่อนตัวนั้นน่ะ เฮ็ดเริ่มมีหน้าเริ่มแตก
ใช่นี่ โอ้ย ใช่ไหม ไปใส่ขึ้นนั่นน่ะ ขึ้นนั่นน่ะก็ย่านที่บ่ขึ้น
เวลาเขาบักดำได้เล่นน้ำน่ะ
เออ น้ำ
ปลายังบ่ได้ใส่ไปสิ
บ่ได้พุ้น
เอ้า
ใช่เอา
ใส่ยังแหงบ่ได้หยิบ
ของข่อยนั่นก็แหกเอาแต่ปีกายนี่ก็ยังว่า
หยิบมาปีแรกเขาก็แหก ปลาห่อนกระดูกแม่เขาเลยบ่อยากหยิบบ่ได้สั่ง
ลุงตุ้ย ลุงตุ้ยสิไปซื้อแหงให้เมือมื้อแลงเลยหยิบยังกลางคืนน่ะเด้อ
ปลาด้วยก็บ่ ปลาเขา
สิให้ดอกยาซองซองซอง
คุณลุง
บ่ได้ยินอีก ยาซองซองซอง สิไปซื้อแหงให้เมือหยิบยังกลางคืน สิให้ดอกยาซองซองซอง
ว่านี่มันกองๆ อยู่หั่นเนี่ยนะ เมื่อย เมื่อย
ของไผแน่น่ะ
ของไผแน่
นี่แหละ นี่ก็ลาวนั่นแล้ว หยิบให้นั่น จังว่าปีนี้บอกลาวสิเฮ็ดงามหลาย เฮ็ดงามแล้วเขามาตัดเอา
เจ้าท่านลงกู้เจ้าของกู้ก่อน
เอ้า
ของข่อยเขาไปเอา
อันนั้นแหละ
ของเจ้าแล้วมันอยู่กลางทุ่ง ไผสิไปเอา
อันนั้นอยู่กับป่า
เจ้าของเขา
คันเจ้าของเขา เขาบ่เอาเด้
แม่น
คันบ่แม่นเจ้าของ
เจ้าของกับของเจ้าของ บ่แม่นเจ้าของเผื่อสิลงไปยามเนาะ
โอ้ พอบ่ไกลว่า
ยามมื้อเช้าข่อยงัวลงปูยังเห็น
บ่เข้าผู้กระช่างเนาะแม่ ยัง
ยักเขาอีก
อยู่กับอันที่เคยหล่าว่าเนี่ยเป็นหน้าเขากลาง
เขากลางก็ท่านได้เป้งเนาะ เขาท่านได้เกี่ยวเบิดซ้ำ
อย่างน้อยก็ให้เป้งเบิดซะก่อนเนาะ เออ มันได้ปลา
บาดนี้ฝนตกมาได้บาดนี้ ห้วย ปลาบืนไปสิเว้าบ่
บ่ได้ติบาด
ปลาเอาท่านได้ลงเบิดซ้ำ
เพราะว่าเขารอเลยเด้ เขาว่ากะว่าปลาสิลงซ้ำสุดท้ายมันต้องหลาย ตัดถิ่มเลย
แต่ละปีมันก็ลงไปเบิ่งอยู่นะแถวข้างน่ะ เพราะว่าสิลงไปเอามันผ้าไปพันเอาน่ะ ปีน่ะไป ปีกายนี่
ก็ได้อันนี้ก็ห้องตัวใหม่ ตัวใหม่
เขาปาดคุ้มคักอีหลีใด
ห้วย มันเอาไปใส่ปีหน้า
นี่ก็ลูกสองอันนี่ก็แตกเบิดแหละ
ตัวปีกมันก็เอา ตัวโตมันก็เอา ของมันลื่นมันเลยเหรอเนาะ บ่ได้เฮ็ดกันของลื่นมันก็เลย
ม้างใหม่บ่
ใส่ด้วยไม้นะ ใส่ด้วยกลม
เอาโลด เอาโลด ลงมาโลด
โอ้ย ปุ้ย ใส่ทางนี้ เออ สูง ลง
ทางมันมีบากกว่าจะได้
เอาลง เอาลง
โอ้ย บ่เอาแล้วเสาเฮือน
เอาลง เอาลง
อันนี้เถียงเนี่ยตะแหละ
เสาเฮือนนั่นแหละ อย่าเฮ็ดเถียง
มันจังแข็งบ่
มันจะเอาออกเบิดขั้นเลยนะ
แล้วก็เอาน่ะตีใส่แทนบ่ เอาไม้ตีใส่แทนบ่ เอาตัวน่ะเฮ็ดแทน
เฮ็ดของเก่าได้ เฮ็ดแบบเก่าแล้วล่ะบ่ แต่ว่ามัน
เฮ็ดใหม่นะ ขั้นมันนะ ตีใหม่เลย
เฮ็ดแล้วเขาได้ขึ้นอยู่
เออ ต่อยออกเลย
ให้เขาขึ้นเห็นแล้ว แว่นแว่นนะ ลงมาพี้เฮานะ
มีเปียกเฮ็ดเบิดสองบาดนี่เปียก
สองมันหมุนบ่ได้
มันแตก
สองมันก็เลยหมุน
เฮ็ดใหม่เบิดนะลุง ถ้ามีใหม่
โอ้ มันก็อึด ก็มาใส่มันกลม
เก็บไปใส่กระต่าบ่ได้เว้ย สิธรรมดา
จักหน่อยลืมบ่
แน่นอน เอาเลย เอาเลย
โอ้ แน่นอน อีกได้กินสปอนเซอร์แน่นอนมื้อนี้
ได้แหละ
เสียงกระดัง
เอา บ่ได้เทอันดินอันนั้นบ่ ตีนมันน่ะเทปูนบ่ บ่แล้ว
บ่ละบ่าว เฮาแบบบ่อยากอันก่อเด้
เออ
ก่อบล็อกเด้ หัวนี่เด้
เอาลงอีก ประมาณ 2 เซน
เราเฮ็ดแบบขั้น
เอาลงอีก
แบบนี้ให้
เดี๋ยวสิไปขึ้นนะได้บัดนี้
เอาก็บ่แล้วก็เฮ็ดคันไดน้อยลงมาสามขั้นสี่ขั้น
เออ เวลาเฮ็ดคันไดลงมาอีกบ่
เออ คันไดน้อยลงมาขึ้น
คิดว่ายังสิก่ออยู่
บ่ บ่ได้ก่อ คันไดน้อยลงมาสามขั้น แล้วก็ขึ้นไปขึ้นเลย
โดย
เลย เลย
เอาตัวเดียวมาใส่เนาะ
มาเนี่ย จิจ้า
มันสั่นติลุง
มันกระเตมัน
เออ เออ มันก็พอดีงามนะ
ยังบ่ได้เท่านั้น 15 14 อันนั้นบ่ได้เนาะ อันนี้ก็ 14 14 ก็จะ
สอดก่อน
เอาเลย มันบ่เพียงเท่า
น้ำปะนิ่งแฮะ
ต้อง 15 สิ พาแม่จิกอยู่บ่ เอาต่อก่อน ต่อก่อน มันมาแล้วบ่น่ะ ออกมา
14
เอ๊ะ ยังบ่ได้มา
สิได้หน้า 15 บาท
ตัวใดก็บ่พอบ่
บ่มีก็ 14 เฮ้ย มันพ้นก็ยากแม่ อันมัน
ใส่ 14 เอาบ่
ใส่ 14 แล้วมันสิ คันมันสิถี่กว่ากันบ่
มันถี่
กะซ่างมันแหละเฮ้ย
มาตรฐานนะสังคม
แต่มันถึงกะ มันบ่มี
มันบ่ถี่ติ
เฮาก็ตอกใส่ตัวเก่า ลูกบันไดมันกว้าง
คันถี่บ่ถี่นะ มันบ่ถี่ ต่างแต่ว่า
ลูกบันไดมัน
เออ ลูกบันไดมันเลยออกมาเนาะ
กว้างกะย่ามัน ลูกบันได
ไปนำ ตีแป้งไปนำ
หน้ากระจันน้ำพูนผู้เขาเจ้าตอกเนาะ เป็นตาใหญ่
ติ คือว่านั่นน่ะตัวนั้น
ย่ำแม่นี่ ไป ย่ำบ่ได้บ่นี่ ย่ำบ่ได้ครับ ที่จะถอน
เบิดไปใส่เบิด เดี๋ยวมันก็ได้ตะปู มันเบิดบ่ หรือว่าแนวใดเดี๋ยวนี้
เบิด เบิด ก่อนลุงเตี้ยหมอยแก
ฝนก็บ่ตกจบดีพี่น้องเอ้ย มืดซื่อๆ แต่บ่ตกจบดีฝนก็ได้ ตกแต่ตอนเช้า บัดช่วงใช้คนเลิกงานกันนี่สิตกแล้วบัดนี้
ว่าจะเพิ่นสิบ่มาแล้วได้ มื้อนี้ฝนตก
เออ บักแฮงๆ หนึ่งเนาะ
เวลาลุงเตี้ยผัดตัวใหญ่ตัวใหญ่มา
แฮงอะเลียรอ ป๊าดโธ่
ลุงปันนำมาอีก โอ้ เอาลุงกลม
ค่อยว่างานเขาลุงเมือนี่ฝนสิตกมาอีก รอบค่ำ เริ่มเย็นมาเย็นมา
บอกเด้อ เขาบ่ย้านหัวแตก
บอกเลยเด้อบ่
บอกแล้วเรียบร้อยเด้อ บ่บอกยังว่า
เป็นหยังคือเขาจำเลยเนาะ
หมอนะก็ได้ลงเตียงเหมือน
บ่มีหม่องอยู่บ่
มันเปื้อน แม่บ่พาลง
ตู้สามนะ ตู้สี่ซักลงหลุมพุ้น พอ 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 ไปเที่ยวอะไรพวก
เดียวบ่ได้
โอ้ย ตอกสองเล่มก็ได้ ห้านก็สิ้นยังหลายแท้ๆ
เออ สามเล่มสี่เล่มก็ว่าไป
เบิดเป็นพันเลย ปูเฮือนยังบ่แล้วอยู่
งานตะมีอันเหล็กนะ มีแต่ตะปูเนาะ เว้าแล้วก็เนาะ
เออ
แต่เก่าเขาเจ้าเฮ็ดเฮือนเขาเจ้าคือใส่น็อตเจาะๆ แล้วก็ใส่น็อตเอา
มีแต่ตะปู
คือบ่ใส่น็อตแบบตะกี้ซะ
อันเขาม้างมาก็บ่ได้มีน็อต
เออ
เขาเจ้าก็ใส่แต่ตะปูแนวนี้เนาะลุง
มันบ่ได้แน่นเท่าตะปูนะ
บ่แน่นบ่ลุง
เพื่อนใส่น็อตบ่แน่นเท่าตะปู
ใส่เห็นเฮือนแต่กี้ เฮือนในเฮือนน่ะก็มีแต่น็อตเต็มอยู่ เขาเจาะแล้วก็ใส่น็อต ใส่น็อต
ไม่บ่ถึงหน้า 15 เนี่ย
มาหาปาด
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี